โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 1:45 ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนัดเปิดฤดูกาลนะครับเลออาฟจะเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเลออาฟนี่อุ่นเครื่องมา8นัดชนะ2เสมอ3แพ้3เกมล่าสุดไปแพ้โบคุมมาเละ0-6นะครับดีเยดีกาดก็มีผู้เล่นแกนหลักตัวเดิมอย่างอาตูเดสมาร์ตตรงคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นยานิสซูอาอุยตัวใหม่นะครับจับคู่กับอารูบาซิงการเต้ตรงกลางเนี่ยนำโดยอดุไลตูเร่ตัวกินีนะครับข้างหน้าก็แคนดิดดีวาร่ากองหน้ากินีเล่นกับโจชัวคาซีแมหัวหอกชาวฝรั่งเศสในขณะที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงอุ่นมา2นัดเสมอ2นัดเลยครับเกมล่าสุดเสมอไลป์ซิกมา 1-1 นะครับลุยส์เอนริเก้แน่นอนไม่มีคีลิยันเอ็มบัปเป้นะครับที่ปล่อยตัวไปที่มาดริดแล้วนะครับก็ตัวหลักๆดอนนารุม่าเป็นประตูเกมรับเนี่ยวิลเลียมปาโชตัวเนี้ย ตัวใหม่กองหลังจากแฟรงก์เฟิร์ตไปดึงมาใหม่น่าจะเล่นกับสกินเนียนะครับตรงกลางเจ้าเนเวสโอ้ค่าตัวแพงจากเบนฟิก้าครับก็น่าจะเล่นกับวิตินยานารุกอีคังอินวาเรน เอเมรี่กองหน้าโคโลมัวนี่พวกนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกหมดเลยนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันปารีสแซงต์แชร์กแมงบุกชนะ 2-0 ในเกมเยือนนะครับคู่นี้ก่อนเกมปารีสบุกมาเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆเลออาฟเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเกือบตกชั้นนะครับจบอันดับ 15 รอดมาแบบบุดหวิดส่วนเปแอสเชแม้ว่าจะไม่มีเอ็มบัปเป้แต่ว่าแม่โดยรวมยังเหนือกว่าเลออาฟเยอะนะครับแม้ว่ามาเยือนพี่เจตยังมองว่าชอบไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับบุกชนะแน่การันตี1ประตูไปลุ้นประตูที่2นะครับให้เชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย